ท่านครับ ผมเกียรติคุณต้นยางครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรี มาในฐานะของกรรมาธิการและที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรนะครับ วันนี้ผมได้รับการประสานมาจากท่านสสวรายุทธทองสุขนะครับ สสจังหวัดจันทบุรีเขตเจ็ดนะครับ เขตหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามีพี่น้องประชาชนนะครับ ได้รับความเดือดร้อน แล้วก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ เนื่องจากว่าถูกแจ้งข้อกล่าวหาจากพนักงานสอบสวนนะครับ สภ.มะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับ ว่ามีความผิดในข้อหาบุกรุกแผ้วผางป่า แล้วก็ตัดไม้ทำลายป่านะครับ ซึ่งตามข้อมูลข้อเท็จจริงเบื้องต้นที่ได้รับฟังมานะครับ ทางผู้ต้องหาเองนะครับ ก็มีพยานหลักฐานยืนยันนะครับ ว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดตามข้อกล่าวหา อีกทั้งมีเจ้าหน้าที่รัฐเป็นคนกำหนดชี้ให้เข้าไปดำเนินการทำการในที่ดินดังกล่าวนะครับ รวมถึงต้นไม้ที่มีการตัดนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่รัฐเป็นคนชี้อนุญาตให้ตัดนะครับ เดี๋ยวยังไงซะรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวจะให้ทางท่านสสวรายุทธทองสุขนะครับ สสจันทบุรีเขตหนึ่งให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ทางผู้เสียหายนะครับ ก็จะให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับ โทษนะครับ
ครับเรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับและพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับแล้วก็ ตัวแทนกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะครับผมวรายุทธทองสุขนะครับผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีเขตหนึ่งนะครับก็สืบเนื่องจากการลงพื้นที่ที่ผ่านมาครับร่วมกับ หน่วยงานกว่าสิบหน่วยงานรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเพื่อติดตามความคืบหน้ากรณีการรุกป่าเขาบ่อทองหมู่หกถึงหมู่สิบตำบลวังแซมอำเภอมะขามครับ ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกราคมจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองฮะ จนนำไปสู่การดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดกว่าหกรายด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับผมได้รับเรื่องร้องเรียน จากพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับการดำเนินคดีที่ อาจจะเกิดความผิดพลาดหรือการดำเนินคดีที่ไม่ได้ถูก ไม่ได้ถูกคน หรือพูดให้เข้าใจโดยง่ายครับคือผู้ที่ร้องเรียนนะครับเกรงว่าตนเองเนี่ยจะกลายเป็นแพะรับบาปในการ สืบสวนหรือการดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องการรุกป่าในครั้งนี้นะครับ โดยถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าได้ร่วมกันบุกรุกป่าและทำไม้หวงห้ามจนนำไปสู่การยื่นหนังสือถึงกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนในวันนี้นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็มากับทางผู้ร้องเรียนด้วยก็เดี๋ยวอาจจะขอให้ทาง ผู้ร้องเรียนหรือตัวแทนนะครับได้เล่าถึงเหตุการณ์รายละเอียดข้อเรียกร้องต่างๆให้ทางสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่รับชมอยู่นะครับได้ฟังคร่าวๆนะครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับผมสุวรรณบัวโรยนะครับผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสจรัสคุ้มไข่น้ำเขตแปดจังหวัดชลบุรีครับสืบเนื่องจากว่าผู้ร้องทั้งสองคนครับคือนาง อมรรัตน์แล้วก็คุณวิรเดชนะครับได้มาร้องขอความช่วยเหลือนะฮะกับทางท่านสสจรัสคุ้มไข่น้ำซึ่งได้มายื่นเรื่องขอความช่วยเหลือเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับจนท่านสสจรัสได้ก็เลยได้มอบหมายให้ไปตรวจสอบรายละเอียดข้อเท็จจริงว่าการร้องเรียนของผู้ร้องทั้งสองเองเนี่ยเป็นอย่างไรถึงมาร้องขอความเป็นธรรมในประเด็นดังกล่าวสืบเนื่องจากที่ท่านสสบิวได้เล่าว่ามีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นซึ่งผู้ร้องทั้งสองเนี่ย ตกเป็นผู้ต้องหาด้วย ในประเด็นที่ผู้ร้องทั้งสองที่มาร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็วิตกกังวลว่าตัวเองจะกลายเป็นแพะสืบเนื่องว่าในการชั้นสืบสวนต่างๆเองเนี่ยผู้ร้องทั้งสองเองเนี่ยเคยไปซื้อต้นยางพารานะฮะต้นยางพารากับเจ้าของพื้นที่ที่มี อ้างสิทธิ์ว่าเป็นที่คบทห้า ก่อนที่จะซื้อมีการ ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนเซ็นรับรอง แล้วก่อนที่จะเข้าไปทำการตัดเองเนี่ยมีเจ้าที่กรมป่าไม้นะฮะเขาชะกูดเนี่ยลองไปเดินสำรวจและตรวจสอบให้ว่าไม่อยู่ในเขตป่าไม่ได้อยู่ในเขตอุทยานสามารถตัดได้ซึ่งมีเอกสารยืนยันชัดเจนนะครับซึ่งผู้ร้องทั้งสองเองเนี่ยก็ได้ไปตัดต้นยางพารานะฮะประมาณได้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ซื้อไว้นะครับแต่ช่วงเวลาของเดือนมีนาถึงเดือนพฤษภา ปรากฏว่าช่วงฝนตกก็เลยหยุดที่จะตัดนะครับแต่ก็ยังตัดไม่ไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอมาทราบข่าวภายหลังตอนที่สสบิวลงพื้นที่ไปตรวจเมื่อต้นเดือนกุมภามีนาของปีหกแปดนะฮะว่ามี มีการร้องเรียนว่ามีการเอารถแมคโครไปตีป่าแล้วก็มีทำไม้ห่วงห้าม ที่ผิดกฎหมายนะฮะจนเป็นมีการกรรมาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ ประเด็นก็คือทางผู้ร้องเองเนี่ย มีเอกสารหลักฐานที่ยืนยันว่ามีการซื้อต้นยางพาราถูกต้องในชั้นสืบสวนสอบสวนของพนักงานสอบสวนเองเนี่ยได้มาสอบผู้ร้องในฐานะพยานเพื่อสอบถามรายละเอียดข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไรซึ่งหลักฐานที่มันบ่งชี้ว่าผู้ร้องเองเนี่ยเป็นคู่สัญญาในการซื้อไม้เนี่ยมันชี้มาที่ผู้ร้องแต่ผู้ร้องไม่ได้เป็นคนกระทำความผิดเอารถแมคโครไปตีป่าแล้วก็ไปทำไม้ห่วงห้าม เมื่อหลักฐานชี้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยพนักงานสอบสวนหรือ หน่วยงานต่างๆเองเนี่ยก็เลยพอสอบข้อเท็จจริงแล้วถามว่าผู้ร้องเนี่ยได้กระทำตัดไม้หรือไม่ผู้ร้องบอกว่าไม่ได้ตัด ตัดเพียงต้นยางพาราเท่านั้นซึ่งการตัดต้นยางพาราเนี่ยผู้ร้องเองก็ไม่ได้มีเลื่อยยนต์หรือหรือเครื่องมืออะไรก็ได้จ้าง คนรับจ้างทั่วไปที่ตัดไม้ฮะยางพาราเนี่ยตัดให้ซึ่งก็ไม่มีเลื่อยยนต์เป็นของตัวเองก็พูดข้อเท็จจริงกับพนักงานสอบสืบสวนไปพนักงานสอบสวนมองว่าอยากให้คดีจบเร็วๆ ก็เลยบอกว่างั้นให้ผู้ร้องเนี่ยหาเลื่อยเครื่องให้หน่อยได้ไหมผู้ร้องปฏิเสธว่าไม่มีเลื่อยเครื่องเพราะว่าเราไม่ได้ตัดต้นไม้ใหญ่ขนาดนั้นเราไม่มีเลื่อยที่อยู่แล้วอย่างเงี้ย ชุดสืบสวนก็เลยร้องขอให้ไปหาเลื่อยให้ ผู้ร้องไม่รู้จะเอาที่ไหนฮะก็เลยไปหาซื้อเลื่อยของเก่าที่ร้านรับซื้อของเก่า ที่ ภูตาหลวงนะให้เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาตอน เก้าโมง แล้วตอน สิบสี่ มีนา ตอนบ่ายสอง ตำรวจก็ มาตรวจยึดเพราะผู้ร้องเตรียมไว้ให้ ซึ่งหลักฐานมันบ่งชี้มาที่ผู้ร้องว่าเป็นผู้กระทำความผิด มันก็เลยเป็นเหตุว่าหลักฐานมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะฮะซึ่งเรื่องดังกล่าวมันก็มองว่าเป็นการสร้างพยานหลักฐานเท็จต้องถามทนายโป้งท่านกรรมาธิการว่ามันเข้าสู่ในส่วนของการสร้างพยานหลักฐานเท็จหรือไม่ เมื่อหลักฐานมันพุ่งเป้ามาแบบนี้ผู้ร้องก็ขึ้นเขียงรอที่ศาลเลยครับประเด็นเนี้ยก็คือเป็นประเด็นที่ผู้ร้องมาร้องขอความเป็นธรรมอยากให้มีการสอบสวนให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้หลักฐานมันชี้มาที่นี่หมดเลย นะฮะก็เลยก็เลยเกรงว่าจะเป็นแพะรับบาป ที่ทลายภูเขาทั้งภูเขาตามข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นนี่ครับก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือเบื้องต้นผมก็ได้ไปตรวจสอบแล้วไปดูที่รับร้านรับซื้อของเก่าซึ่งร้านรับซื้อของเก่าก็ยืนยัน มีลายเซ็นรับรองให้ว่าผู้ร้องได้มาซื้อเลื่อยยนต์ตอนเวลา เก้านาฬิกาของวันที่สี่ มีนาหกแปดจริงราคาห้าร้อยบาทรับรองให้เรียบร้อยครับรวมไปถึงมีเอกสารหลักฐานที่มีภาพถ่ายที่ว่าเจ้าหน้าที่ ของป่าไม้เองไปตรวจมีภาพถ่ายเขาทำแมปให้เรียบร้อยว่าตัดได้มีแชทคุยกัน ซึ่งซึ่งถ้ามองจริงแล้วผู้ร้องก็เจตนาบริสุทธิ์ไม่ได้มีเจตนาเกรงว่าจะเป็นแพะรับบาปก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมครับเมื่อวานที่ผ่านมาก็มีการยื่นไปที่อัยการเพื่อขอให้มีการสอบสวนใหม่แล้วก็เมื่อเช้าเองก็ไปยื่นขอที่กระทรวงยุติธรรมให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็มาร้องที่ กรรมาธิการครับ
ก็เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะนำเสนอเรื่องนี้ต่อท่านกมลศักดิ์ลีวเมาะนะครับประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรเพื่อบรรจุระเบียบวาระเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นอัยการจังหวัดจันทบุรีผู้กำกับการ ตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีหัวหน้าสถานีภูธรมะขามจันทบุรีแล้วก็พนักงานสอบสวนนะครับว่ามีพยานหลักฐานอย่างไรถึงจะยืนยันดำเนินคดีกับทางพี่น้องประชาชนดังกล่าวทั้งๆที่พี่น้องประชาชนมีวัตถุพยานมีพยานเอกสารมีทั้งพยานบุคคลยืนยันความบริสุทธิ์อยู่แล้วประกอบกับมีเจ้าหน้าที่รัฐนะครับที่เป็นคนอนุญาตให้เขาไปดำเนินการดังกล่าวได้นะครับอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเรื่องนี้นะครับก็จะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับมาหาข้อมูลข้อเท็จจริงเพื่อทำการศึกษาว่าเรื่องนี้จะหาทางออกแล้วก็ หาความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไรนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ อันนี้ ก็พูดไปหมด
ผู้ร้องมันพูดอะไรมัน
ผู้ร้องมีอะไรไหมนิดนิดหนึ่งได้ไหม
ให้พูดก่อนเลย
อ่าอ่าบอกนิดนึงว่าต้องการอะไรบ้างยังไงครับ
อ่ะขึ้นมาหน่อยรู้สึกทุกข์ใจไงครับขึ้นมาพูดนิดนึง
อ่านิดนึง
ผู้ร้องเป็นมะเร็งระยะ มะเร็งคีโมมาฮะ
ก็ ก็
ยังไง
ก็ไม่รู้จะทำไงเพราะงานนี้ไม่ได้เป็นผู้เข้าไปทำแล้วตั้งแต่ออกมาเดือนพฤษภาคมวันที่ยี่สิบสี่ก็ไม่ได้กลับไปเหยียบสถานที่นั้นอีกเลย
ปีปีไหนครับ ปีไหนยี่สิบสี่ปีไหน
เอ่อยี่สิบสี่พฤษภาหกเจ็ดค่ะ แล้วเรื่องเกิดเมื่อตอนหกแปด ก็เกือบปีไม่ได้ไปเลยเพราะว่าเดือนกันยายนหกเจ็ดนอนรักษาตัวอย่างเดียวเลย มะเร็งค่ะมะเร็งปอด เพราะว่าไม่มีแรงที่จะไปไหนได้อยู่แล้วอ่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมให้ความผิดกับเรามาเลยอ่ะ เราไม่ได้ทำจุดเนี้ยค่ะ เราถ้าเราติดคุกเราจะรักษาตัวยังไง เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอ่ะ ค่ะ
วันที่สามสิบนี้คีโมนะฮะ
วันที่สามสิบให้คีโมอีกค่ะ
สามสิบเองก็ให้คีโมนะ
ค่ะยี่สิบหกเทสแกน ก็เลยว่าเราก็ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นเพราะเรารักษาตัวหมดแล้วเราไม่มีปัญญาไปสู้เขา
โอเคครับ
ครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็สุดท้ายนะครับผมในฐานะผู้แทนราษฎรในพื้นที่ด้วยนะครับก็ อยากจะขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการติดตามหลังจากนี้ที่จะต้องพิสูจน์ความจริงออกมาให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดที่แท้จริงนะครับ รวมถึงเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนทุกคนแล้วก็ยืนยันกับพี่น้องประชาชนทุกคนครับว่าทุนจีนทุนเทาหรือว่าทุนไทยเนี่ย ยังไงพวกเราเนี่ยจะสู้จนกว่าจะหมดไปแล้วก็เอาความเป็นธรรมกลับมาให้ คุณป้ากับคุณอาทั้งสองท่านนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านมากอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงถ้าเกิดมีคำถามขออนุญาต ให้ทางพี่สื่อมวลชนถามได้เลยนะครับ
อยากกลัวสสขึ้น
อ่าประประเด็นนี้นะครับ ผมอยากทราบว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจับกุมพี่ได้ที่ไหน
เขา
ตอนที่มาจับกุม
เอ่อเจ้าหน้าที่เขาได้โทรมาบอกให้ ให้ปากคำวันที
ไหวค่ะแต่ว่ามันถ้าให้ยาแล้วมัน
่ ประมาณเดือนเดือนกุมภาครับ
มัน
ไม่ไม่ตอนที่มาจับกุม
มาจับ
เขาได้มีหมายเรียกหรือว่ามาจับกุม
เขามาถึงจับ
ก็เราก็ไม่ฟังอยู่แล้ว
ด้วยหมายศาลหรือว่ายังไงฮะ
แต่ว่าไม่รู้มันไม่
ไม่มีครับ หมายถึงว่าให้เราไป รายงานที่โรงพักสภ.มะขามแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาเรา
ในข้อหา
ได้กระ ใช่ได้กระทำความผิดร่วมกันแผ้วถางเผาป่าแล้วก็ทำไม้หวงห้าม
กินอะไรไม่ลงมานานแล้ว แต่มันบวมบวมน้ำอะค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยพี่รู้จักกับ
เกือบสามสิบโลค่ะ
เจ้าของที่ไหม เจ้าของเก่าอ่ะเจ้าของเดิมอ่ะ
ไม่รู้จักครับ
ไปค่ะยี่สิบหกเม
อ่ะ
รู้จักแต่ทำสัญญาซื้อขาย
ไม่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 รู้จักแล้วพี่ไปทำไปไปไปตัดไม้ได้ยังไงฮะ
หมายถึงว่าตอนแรกอ่ะ
ตอนแรกอะครับ
ตอนแรกอ่ะไปตัดอยู่แปลงข้างๆเพื่อเขาจะปลูกทุเรียนเป็นไม้ยางพารา
อืม
แล้วลูกชายของเกษรา
ไม่ต้องพูดชื่อ
อ๋อ
อ่ะลูกชาย
ลูกชายของเจ้าของที่ เขาได้มาติดต่อว่าจะขายไม้ยางเพราะเขาไม่มีเงินใช่ไหมผมก็เลยไปทำการ เดินดูแล้วก็เช็คไม้ไม้ยางพารา เพื่อจะเสนอราคาเขาไป
ครับ แล้วพี่ทราบไหมว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยถูกต้องมีการขออนุญาตจากกรมป่าไม้ในการปลูกยางพาราหรือไม่อะไรยังไงฮะ
ไม่ตอนผมเขียนเอ่อสัญญาสัญญาซื้อขายนะผมก็ทิ้งบอ่าร่างสัญญาซื้อขายไว้ผมก็ทิ้งไว้ให้เขาเอาไปให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรู้ ว่าเออที่ตรงเนี้ยไม่อยู่ในเขตป่าสงวนหรือว่าเขตอนุรักษ์ สามารถตัดได้แล้วผมก็อ่าแจ้งกรมป่าไม้ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เพื่อมาตรวจสอบ ว่าไอ้ ไม้ยางพาราที่เขาจะขายเนี่ยสามารถตัดได้หรือไม่
ครับ แล้วเขาว่ายังไงครับเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้
อ่าเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ก็มาตรวจสอบให้แล้วเขาก็ติดต่อมาสามารถตัดได้เพราะ ยางพารามันเป็นแถวเป็นแนว แล้วก็เขาก็ครอบ จี พี เอ
เบีย
อ่า จี พี เอส ให้ครับ
จี พี เอส
ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ทำหรือยัง